12 อาชีพเริ่มต้นไม่เสี่ยง AI แทนที่เติบโตเร็วในอีก 10 ปีข้างหน้า เมื่อองค์กรใหญ่ๆ ปลดคนออกอีกระลอกปลายปี 2025 เพราะนำ AI มาใช้แทนคนแต่ผลสำรวจหนึ่งชี้ว่ามี 12 อาชีพระดับเริ่มต้นที่ไม่เสี่ยงถูก AI แย่งงานเติบโตสูงในอีก 10 ปีข้างหน้า รายงานจาก Resume Now แพลตฟอร์มหางานชื่อดัง เผย 12 อาชีพระดับเริ่มต้นที่มีความเสี่ยงต่ำที่จะถูก AI แทนที่และมีแนวโน้มเติบโตอย่างรวดเร็วในอีก 10 ปีข้างหน้า อาชีพที่ปลอดภัยจาก AI คือกลุ่มที่ต้องใช้ทักษะด้านความเข้าใจมนุษย์ การตัดสินใจแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และการลงมือปฏิบัติจริง สายงานส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มสุขภาพพลังงานสะอาดและช่างเทคนิคเฉพาะทาง ซึ่งยังคงต้องพึ่งพาแรงงานมนุษย์เป็นหลักและเป็นที่ต้องการสูง ในวันที่หลายองค์กรใช้ AI มาช่วยทำงานแทนคนจนนำมาสู่การปลดคนออกจากระบบการจ้างงานแต่อย่าเพิ่งท้อใจ เพราะยังมีอีกหลายสายอาชีพที่เทคโนโลยีไม่อาจแทนได้รายงานล่าสุดจาก Resume Now เปิดเผยว่างานที่ต้องใช้ หัวใจและความเข้าใจมนุษย์ และการลงมือทำจริง ยังคงเป็นที่ต้องการสูง และเติบโตเร็วที่สุดในช่วง 10 ปีข้างหน้า หลังจากบริษัทใหญ่ยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง Amazon และ UPS ประกาศปลดพนักงานร่วมหลักหมื่นคนทางบริษัทดังกล่าวออกมาระบุว่า AI เป็นหนึ่งในเหตุผลของการปรับลดพนักงานทั่วโลกคำถามสำคัญจึงเกิดขึ้นว่า แล้วงานแบบไหนที่ยังปลอดภัยจากการถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยี หลายอาชีพจะถูกจ้างงานสูงไม่ง้อ AI ภายใน 10 ปีข้างหน้า รายงานของ Resume Now ที่อ้างอิงข้อมูลจากสำนักสถิติแรงงานสหรัฐ U.S. Bureau of Labor Statistics และฐานข้อมูลอาชีพ ONET พบว่ามีอย่างน้อย 12 อาชีพระดับเริ่มต้น Entry Level ที่ยังมีแนวโน้มเติบโตเร็ว และมีความเสี่ยงต่ำ ต่อการถูกแทนที่ด้วย AI ภายในปี 2034 หรือในอีกประมาณ 9-10 ปีข้างหน้า งานเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องจบปริญญาตรีบางอาชีพเพียงแค่มีวุฒิปวส หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพเท่านั้นแต่กลับให้รายได้เฉลี่ยตั้งแต่ 50,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปี ราวๆ 1.6 ล้านบาท ขึ้นไป คีธ สเปนเซอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชีพจาก Resume Now อธิบายว่างานที่ AI ยังทำแทนไม่ได้ คืองานที่ต้องใช้การตัดสินใจในสถานการณ์จริงการเข้าใจอารมณ์ และความต้องการของมนุษย์ รวมถึงการปรับตัวกับสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ AI อาจจัดการข้อมูลได้ดีแต่ไม่สามารถคิดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เมื่อต้องรับมือกับตัวแปรที่ซับซ้อน หรือเกี่ยวข้องกับมนุษย์โดยตรงเนื่องจากงานเหล่านี้ยังต้องอาศัยวิจารณญาณของคนเป็นหลัก ซึ่งเป็นสิ่งที่เทคโนโลยียังเรียนรู้ไม่ได้ทั้งหมด สเปนเซอร์อธิบายเพิ่มเติม เปิด 12 อาชีพระดับเริ่มต้นที่ยังปลอดภัยจาก AI เริ่มกันที่สายสุขภาพ ซึ่งยังเป็นอุตสาหกรรมที่ AI เข้ามาได้ไม่เต็มรูปแบบ และยังต้องพึ่งพาแรงงานมนุษย์เป็นหลัก ผู้ช่วยทันตแพทย์ Dental Hygienist อาชีพนี้ต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบและทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์สูง ผู้ช่วยทันตแพทย์ ต้องดูแลสุขภาพช่องปากของผู้ป่วยโดยตรง ซึ่งไม่สามารถใช้หุ่นยนต์แทนได้มีรายได้เฉลี่ยปีละ 94,260 ดอลลาร์ ประมาณ 3 ล้านบาทต่อปี และมีแนวโน้มเติบโตถึง 7%ภายในปี 2034 นักตรวจอัลตราซาวด์ทางการแพทย์ Diagnostic Medical Sonographer เป็นอาชีพที่ต้องใช้ความเข้าใจเชิงเทคนิคผสานกับการสื่อสารกับผู้ป่วยการแปลผล และวิเคราะห์ภาพจากคลื่นเสียงยังคงต้องอาศัยความแม่นยำของคนจริงรายได้เฉลี่ย 89,340 ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ 2.9 ล้านบาทต่อปี และเติบโตเร็วถึง 13%นักบำบัดระบบทางเดินหายใจ Respiratory Therapist งานที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งหลังโควิด -19 ต้องใช้ทั้งทักษะเครื่องมือแพทย์ และความเข้าใจสภาพร่างกายมนุษย์มีรายได้เฉลี่ย 84,450 ดอลลาร์ต่อปี ประมาณล้านบาทต่อปี และเติบโต 12%เจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์และ MRI Radiologic and MRI Technologist แม้เทคโนโลยีจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น แต่การวิเคราะห์ผลภาพ และการดูแลผู้ป่วยขณะตรวจ ยังต้องใช้เจ้าหน้าที่ที่เป็นมนุษย์ ในการประเมินผลหรือวินิจฉัยรายได้เฉลี่ย 78,980 ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ 2.6 ล้านบาทต่อปี และเติบโต 5%ผู้ช่วยนักกิจกรรมบำบัด Occupational Therapy Assistant งานที่ต้องเข้าใจผู้ป่วยในเชิงจิตใจ และร่างกายเพื่อช่วยฟื้นฟูศักยภาพ การใช้ชีวิตประจำวันมีรายได้เฉลี่ย 66,050 ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ 2.14 ล้านบาทต่อปี และเติบโตสูงถึง 18%ภายในทศวรรษหน้า ช่างเทคนิคกังหันลม Wind Turbine Technician กลุ่มอาชีพสายเทคนิคและพลังงานสะอาดก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญต่ออนาคตของโลก และยังต้องพึ่งมือมนุษย์ อย่างเต็มรูปแบบ โดยช่างเทคนิคกังหันลมถือเป็นอาชีพดาวรุ่งแห่งยุคพลังงานหมุนเวียนเพราะงานซ่อมบำรุงกังหันลมต้องอาศัยทั้งทักษะทางไฟฟ้า และการปีนป่ายโครงสร้างขนาดใหญ่มีรายได้เฉลี่ย 62,580 ดอลลาร์ต่อปี ประมาณ 2.03 ล้านบาทต่อปี และอัตราเติบโตพุ่งสูงถึง 50%ซึ่งไต่ระดับเติบโตเร็วที่สุดตามรายงานฉบับนี้ ผู้ช่วยศัลยแพทย์และการผ่าตัด Surgical Assistant and Technologist การผ่าตัดยังต้องใช้ทีมแพทย์ที่เข้าใจสถานการณ์เฉพาะหน้าการเตรียมอุปกรณ์ และสนับสนุนศัลยแพทย์เป็นสิ่งที่หุ่นยักษ์